เมืองเมือง เอาเอารอดปะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้อันตรายอันตรายครับผม
สวัสดี
มาครับมาชมคูโบต้าร้อยแปด กันบ้างนะครับผม เมือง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 ครับ ไถไถล่อล่อเอาลงล่องมาได้เลยอะ ล่อลงล่องมาได้เลยไถห้ามเอาเลยครับเพราะว่ามองนี่บ่ให้เราไถจะเทือนะครับ อย่ามันลมนะครับ นี่ครับ สิสิ้นเดือนตุลาละยังยังมาละไถให้เบิดอยู่ สิปลูกอ้อยย่ำใดบุนี่ <laughs> นี่ครับไถบ่ได้ไถห้ามไปเลยนะครับ เมืองเมือง เอาเอารอดบ่ โอ้โอ้ โอ้ โอ้อันตรายอันตรายครับ นี่ครับ ขนาดสิสิ้นเดือนตุลายังพื้นที่ยังยังเสี่ยงลมเลยนะครับผม ขนาดอยุสูงเหรอเด้ครับนี่ยังลมเหรอ โอ้ บ่ไถกับบ่ได้ครับมึงแน่บ่ให้เราเตรียมดินอีหยังอยู่นี่ มึงครับ หญ้าไหม นี่ครับไถงูงูไปงูงูกับป่าเอาเลยนะครับ เฮ็ดให้ดินมันเน่า บ่เฮ็ดให้หญ้ามันเน่าโอ้ผิด มึงครับบ่ให้เราไถเครือหญ้าท่วมหัว เอาครับมาลุ้นมึงว่าจะมีจมให้เห็นบ่ โอ้ย <laughs> รถว่าจมแล้วขมนี่ละจม โอ้ อันตรายนะครับแบบนี้ เนี่ยครับไถได้ซ้ำนี่แหละครับแต่ก็ต้องไถนะครับเดี๋ยวมาเก็บอีกที่ที่หลัง เอิญมาไถตากดินไว้ซะก่อน ขนาดดินมันแห้งมันก็สิบ่ ลม ดอกตีเนาะ วันนี้อยู่กับคูโบต้าร้อยแปดนะครับผม ตู้แอร์ วี ไอ พี มาแล้วครับมาแบบนิ่มๆเลย อือเหยียบจังหล่ะอย่างปั้วๆเอิด จะไปเหยียบลักลามคุ้ยเพิ่นกับพ่อนะครับมันจะเสียบยาง เออลงไปโลทางมันสูงอยู่ <laughs> บ่กล้าเสี่ยงนะครับ ไถห้ามไปเลยอ่ะ ต้องไถแบบนี้นะครับถ้าบ่ไถแบบนี้ลม อือก็เบียนหนีเนาะบานไปทางไหนเนาะ แล้วจอบอยู่หนีละบานนี่ หนีขึ้นไปเทิงแล้วครับ เอานำไปยังน้อยเฮา ปัญญานมันลมนะครับ ตั้งใต้ไถบ่ได้แล้วต้องจับงานใหม่ละ มึงรถ <laughs> อย่าท่วมล้อรถอ่ะมึงก็รถครับ จีปลูกแก้มได้เหรอครับอ้อย ลมป่านี่ เอา ดุนบ่เห็นหยังอ่ะ เห็นแต่หลังคารถ เออกระท้ายก็แตก กระท้ายแตกอีก คือทรหดใช่ปะ รถเพิ่น <laughs> เงครับ โอ้ อันว่าแม่นหางหานี่ไม่ได้กินนะครับนี่ นี่ยังไข่นะเป็นหางหา นี่ครับ แต่ว่าแม่นหางหาเนี่ยไห้ครับ <laughs> นี่ไห้อ่ะอันว่าแม่นหางหา โอ้ขนาดคัดท้ายแตกก็ไถตรงแท้ล่ะ เป็นว่ามันบริเกี่ยวกับท้ายมันจะที่ฝีมือคนขับเพิ่นว่า <laughs> เอ้ามันจะกลับมาห้อยเก่าอ่ะ เอ้าไปใส่บาทนี่ โอ้ย คือว่าจังสัน <laughs> โอ้ย ใส่ละรถ บ่เห็นรถอย่าท่วมหลังมัน มาแล้วมาแล้ว ว่ามันจะกลับมาทางเก่า บ่ลมครับขึ้นมาทางเทิงนี่ มันลมอยู่แก่แก่ปลาอยู่ข้านี่ครับนี่ครับ แต่ว่าถ้าไถไว้จังสี่แล้ว มันก็สิหยางก็สิเน่าเร็วอยู่หรอกครับ ใครครับแปลงไม่ยาว แปลงไม่ยาวแปลงไม่ยาว เอาสิไปทางไหนบ้าน โอ้ละผ้าผมลงสุนไป <laughs> โอ้ บวมอยู่ อันตรายอยู่ครับถือว่าอันตรายอยู่นี่ อยู่หัวงานนี่ เอาครับคลิปนี้ครับว่ามีพิธีวิธีรีรีต่อเอียงนะครับ มึงกันแบบเรียวๆเลย เอาทิมหางไปแล้ว จวดไอ้จวด โอ้หางหาไทยได้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับนี่ ก็จอด ตั้งหางมาอีกบ่ ตั้งหางไหมครับ จวด อ่าได้การแล้วครับบัน ลูกนาเขาเสมอแล้ว แต่ว่าก็เลิกเลิกอยู่จักหน่อย ทำนี่ถือว่าได้อยู่ดอกครับ อ่ะเดี๋ยวไปดักเพิ่นไปดักหนาเพิ่นทางคุณเฮา อ่าตั้งลำมาแล้วครับ แปลงนี้บ่ใหญ่นะครับแต่ว่าก็บ่เคยไถสักเทื่อ หกคัก ปลูกอ้อยนี่แล้วครับมันจะลำบากมันจะมันจะปลูกได้ง่ายบ่แล้วเนี่ย หญ้าบ่เน่ายันได้ขาข้อปลูกด้วยครับเนี่ย เอาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง <laughs> ไม่เป็นทั้งสั้น โอ้ ลมไปเบิดไห้เลยนะครับ อันตรายอันตรายครับแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวไปทายทางดากมันอีกจักหน่อยนะครับ รู้สึกว่าผมก็หิวข้าวเที่ยงแล้วนะ <laughs> เอา วางหางทิมเลยไปเลยไอ้เอ้ยจวดเอ้ยขัดท้ายก็แตก โอ้หญ้ากระท่วมล้อรถพุ่น เอ้ย สุดยอดนะครับใครยืนเป็นดินทรายงั้นเลยไถง่ายจักหน่อย ขอบคุณครับ เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับพามาชมคูโบต้าร้อยแปดนะครับกับหางห้าไข่เข่งหลีนะครับเรียนตัวนี้ก่อนนะครับกับหน้างานแปลงหญ้า หญ้าเอียงกับบุรูละหกกับหกครับ <laughs> เรียนตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายกันใดไปทายอยู่ใส่ฝาก เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมได้ไหมด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ